เลขล็อกกองฉลากครับ 1 สิงหาครับได้ 2 ให้ 852 ออก 852 ตรงๆครับ แล้วก็ครับงวดที่แล้วครับได้ 8 ครับ ให้ 865 เข้าที่ 865 ตรงๆนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัสคนเดิมครับ มื้อนี้ครับวันที่ 28 สิงหาคม 2568 ครับ มื้อนี้ครับจะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผมเนาะเป็นของหนุ่มลำปาวครับผม เพราะว่ามี FC ทางช่องกระถามมาเยอะครับผมเนาะให้ผมตามหนุ่มลำปาวเขาหน่อยนะ เพราะว่าครับผมเลขวิ่งเพิ่น2ตัวมาตัวหรือว่า 2 ตัวเป็นทั้ง 2 ตัวก็ถือว่าเข้ามาบ่อยครับผมเนาะ FC ทางช่องก็ถามมาครับผม ก่อนอื่นครับเดี๋ยวผมพา FC ทางช่อง มาเบิ่งเลขชุดนี้ก่อนดีกว่าครับผมเนาะนี่ครับ งวดที่แล้วครับให้ 8 ให้ 8 6 5 เลขออก 8 6 5 ตรงๆนะครับ แล้วก็ 1 สิงหาครับผมเนาะได้ 2 ครับ ได้ 8 5 2 เข้าตรงๆครับ มี FC ใจดีส่งมาให้ครับผมเนาะ งวดนี้นะครับได้ 5 ครับ ได้ 563 เม็ดเดียวครับ ได้ 563 เม็ดเดียวครับ แคปหน้าจอเด้อครับผมเนาะ มักกะตามได้บ่มักกะผ่านครับ ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางนะครับ คลิปนี้เป็นของ หนุ่มลำปาวนะครับ หนุ่มลำปาว ของหนุ่มลำปาวครับ ไหนเอ่ยไหนเอ่ยหนุ่มลำปาว ของพี่ต่ายอรับแล ส่งเลขอะไรมาให้ ผมดูก่อนสิอ๋อ ชุด3ตัวตรง ยังไม่ลงคลิปเลย ชุด3ตัวตรงใช่ไหม แล้วก็ ชุด2ตัว บนตรงๆอ๋อครับผมเนาะ ของพี่ต่ายเดี๋ยว เอาแคปหน้าจอเอาดีกว่าครับผมนี่ครับ เพิ่งส่งมาให้เมื่อกี้ครับผมเนาะ ของพี่ต่ายครับผมอ๋อรับแรกครับผม แต่ว่า หวยวงในนะครับนี่ครับ865นะครับงวดนี้นะครับ819ครับ สำหรับเลขล็อกวงในนะครับเลขล็อกวงใน พี่ต่ายแจ้งครับเมื่อว่าพหัส ไม่เช้าวันเลขออกก็ก่อนวันเลขออก1วันนะครับนี่ครับเลขล็อกวงในครับของพี่ต่ายอรับแปลนะครับงวดที่แล้วผมลงคลิปให้ FC ทางช่องอยู่ครับผมเนาะเลขชุดนี้ครับ โอเคครับ มาดูของ หนุ่มลำปาวดีกว่าครับหนุ่มลำปาวครับผมเนาะ เลขวิ่ง2ตัวมาตัวก็ถือว่า ปี68นี่ครับผมเนาะ ก็ถือว่าพลาดบ่เกิน2นะครับผมพลาดไม่เกิน2งวดนะครับปี68เป็นต้นมานะครับนี่ครับ0กับ2ก็เข้าครับผมเนาะ จับคู่ก็ถือว่าเข้าบ่อยครับผม จับคู่เข้าประมาณนี้ครับอย่างเช่นนี่ครับงวด4กับ6เห็นไหม มาทั้ง2ตัวเลย เลขออก4 6บนนะจับคู่ให้6 4ครับผมนี่ครับ ก็ถือว่าน่าติดตามครับผมเนาะงวดนี้เพิ่นให้มาแล้วครับผม สงสัย เพิ่นเป็นแฟนลิเวอร์พูลครับผมเนาะ <laughs> นี่ครับส่งรูปมาให้ครับผม หนุ่มลำปาวงวดนี้ให้มาครับผมเนาะ ส่งมาให้มื้อเช้านี้ครับผม วิ่งบนล่าง1กับ8บนเน้นที่1ครับ3 1 0 1 1 2 1 5ครับ ล่างเด่นที่8ครับ8 2 4 8 8 6 8 9ครับ แต่ว่า มี FC ทางช่องถามมาว่าพหัสเชียร์บอลทีมไหนผมเชียร์แมนยูนะครับตั้งแต่อเล็กซ์ เฟอร์กูสันอยู่นะครับผมตั้งแต่รอยคินอยู่นะตั้งแต่สมัยตั้งแต่ผมอายุประมาณ 16-17 ปีครับผมเนาะ ถึงตอนนี้ประมาณ30 ปีแล้วครับผมเนาะเกือบ30 ปีแล้วเชียร์แมนยูมากบ่ว่าจะตกต่ำหรือว่าจะ หนุ่งเรื่องครับเนาะเชียร์ให้เก่าครับผมทีมโปรดครับผม <laughs> เอามาเขียนแนวทางของ หนุ่มลำปาวให้ FC ดีกว่าครับ มาเขียนของหนุ่มลำปาวดีกว่าครับผมเนาะ หนุ่มลำปาวครับเลขวิ่งปี68นี่ก็ถือว่า ผาดเนี่ยครับผมเนาะ2ตัวมาตัวครับผม หนุ่มลำปาวครับ หนุ่มลำปาว เด่นบนล่างครับ เด่นบนล่างครับ1กับ8นะครับแล้วก็ ชุดแยกบนแยกล่างครับบนครับ เด่นที่1ครับ ชุดแยกบนแยกล่างนะครับบนเด่นที่1ครับ นี่ครับ ให้กี่หางเอ่ยให้4หางครับมี3 1 0 1 1 2 1 5ครับ นี่ครับ ส่วนชุดล่างครับชุดล่าง ล่างครับเด่นที่ 8 นะครับ ชุดแยกบนแยกล่างครับผมเนาะ เดี๋ยวดูก่อนนะ ตัวเล็กมากเลย เห็นไหมครับ FC ทางช่องนี่ครับ 82 86 48 89 ครับ หนุ่มลำปาวนะครับ มี 82 86 48 89 ครับ ลงวันที่ 1/9/68 ครับ มาครับผม มาแคปหน้าจอเอาครับผมเนาะของหนุ่มลำปาวนะครับ หนุ่มลำปาว นี่ครับเพิ่งส่งมามือนี้ครับผมเนาะ แฟนลิเวอร์พูลครับ นี่ครับ อ่ะโอเคครับผมเนาะ แคปหน้าจอครับผม เด่นบนล่างครับ1กับ8ครับ แยกบนแยกล่างครับ บนเด่นที่1ครับ 3101 1215 ครับ ล่างครับเด่นที่8ครับ 82 86 48 แล้วก็ 89 ครับ ตามนี้ครับผมเนาะ กระสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับผม สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับ ถ้าชอบครับ ฝากกดติดตามให้แน่ กดไลค์กดแชร์ให้แน่ครับผมเนาะ คลิปนี้ สวัสดีครับ อ่ะ แถม เลขล็อกกองฉลากเอา งวดนี้ให้ 5 มาแล้วก็ให้ 563 นะครับ คลิปนี้ก็โชคโชคล่ำล่ำรวยๆ สุขภาพแข็งแรงครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมเนาะ สวัสดีครับ